หน่อไม้ หน่อไม้ หน่อไม้นวล นี่หน่อไม้นวล วันนี้จะผัดหน่อไม้นวล ไม้นวลผัดเผ็ด น้ำพริกแกงเผ็ด ไก่ ห่อข้าว ห่อข้าวใส่บาตร อันนี้พอ ผัดหน่อไม้นวลผัดเผ็ด กระทะร้อน ใส่ร้อน น้ำมัน ใบกะเพรา ใบกะเพรา ใบกะเพราเพิ่งไปเก็บ ใบกะเพราเพิ่งไปเก็บมา ผัดแล้ว กระทะร้อนแล้ว ไฟก่อน มองไม่เห็น นิดนึง มือนึงก็จะเล็งไม่แม่น มือนึง จับมือนึง เล็งไม่แม่น ไม่ถนัด ไม่ใส่เยอะ ไม่ใส่เยอะ ลืมน้ำไว้ ลืมน้ำ แกงให้แตก แกงให้แตก ใส่ตามด้วยไก่ อ๋อ กลิ่น ติดตูดก็น้ำเยอะหน่อยนึง โอ้ย ลงไปเยอะ ไม่เป็นไร จะใส่ซอส ซอสฝาเขียวก่อน ซอสฝาเขียวก่อน ต่อด้วยน้ำปลา พอ เดี๋ยวเค็ม อ่อน ไฟอ่อนไก่เลยยังไม่สุก ไก่สุก ไก่สุกแล้วก็หน่อไม้ใส่ เทลงไป เพราะมีมือเดียว ใส่หน่อไม้ ไม่ถนัดอีกแล้ว ไม่หมด นะ หน่อไม้ใส่แล้ว ลงด้วยน้ำตาลทราย น้ำตาล รสดี ผงชูใจ นี่ก็จะใส่ใบกะเพราแล้วนะทีเนี้ย ปากจืด ปากจืดชิมไม่รู้เรื่อง ใส่ใบกะเพรามาแค่นี้ ใส่ใบกะเพรา เสร็จแล้ว ใส่ใบกะเพราแล้วก็ปิด นี่ผัดหน่อไม้ ผัดหน่อไม้นวล ผัดเผ็ดหน่อไม้นวล เผ็ดไม่เยอะ แต่พริกหน่อยเดียว ผัดเผ็ดหน่อไม้นวล หน้าตาแบบนี้ นี่ผัดเผ็ดหน่อไม้นวลกับไก่ ไม้นวลก็จะออกสีแดงๆ เป็นไม้นวลที่เป็นมีขนๆ มีขน ไม้นวลเขาจะมีขนเยอะ ขึ้นมันเข่า น้องเปียกซื้อมา 20 บาท เอ๊ะ 25 ถุง 25 บาท เยอะ สี่ห้าหน่อ อันนี้สองหน่อ อันนี้สองหน่อ แล้วก็อีกหน่อเล็กๆ แค่นี้เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว